สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณีรัตน์ มามีนะคะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสี่ ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านครั้งที่หนึ่งเรื่อง Transistor at switch ค่ะ อันดับแรกนะคะ สายสีดำของ power supply ลงกาวค่ะ สายสีแดงของ power supply เข้าขั้วบวกของหลอดไฟค่ะ ขั้วลบของหลอดไฟเข้า Transistor ขา C ค่ะ Transistor ขา E ลงกาวค่ะ ขาบวกของตัวต้านทานเข้าขาลบของสวิตช์ค่ะ ขาบวกของสวิตช์เข้าขาบวกของแบตเตอรี่ค่ะ ขาลบของแบตเตอรี่ลงกาวค่ะ แล้วก็กดสตาร์ทค่ะ แล้วก็กดสวิตช์ค่ะ จะทำให้หลอดไฟติดค่ะ พอปล่อยสวิตช์ทำให้หลอดไฟดับค่ะ ขอบคุณค่ะ